Money Makeover ค่ะ ประจำวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อยู่กับคุณรัชพลเหล่าวานิชและดิฉันรุ่งนภาสุหงษาค่ะ
ครับอ่ะก็วันนี้เราก็จะมีเอ่อเทปบันทึกการสัมมนาออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจัดไปนะฮะแก้หนี้แก้จนก้าวพ้นโควิด สิบเก้าเนี่ยนะฮะก็จัดไปเสาร์
อืม
ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อก็โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และก็ได้ความได้รับความร่วมมือจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืมเครดิตบูโร
จากทางบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเครดิตบูโร
ค่ะ
และก็ทางบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำสัมมนาสองช่วงด้วยกัน เมื่อวานเราฟังช่วงแรกเนี่ยนะหนี้ท่วมหัวเอาตัวรอดได้เนี่ยจากอาจารย์กฤษดาเสกตระกูลรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืม
และก็เป็นประธานบริหารของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะฮะหรือแซม
ค่ะค่ะ
กับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโร
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
ก็เนื้อหาช่วงแรกนี่ก็ฉายภาพให้เห็นนะว่า มรสุมหรือสึนามิหนี้เนี่ยที่มันกำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะไตรมาสหนึ่งปลายปลายเนี่ยถึงไตรมาสสองเนี่ยมันจะเกิดสภาพการยังไงถ้าฟังจากที่เขาสรุปภาพรวมให้เราฟังนี่ก็มหึมา
อืม ค่ะ ใหญ่มาก เพราะว่าโครงการช่วยเหลือต่างๆของสถาบันการเงิน มันก็หมดลงไปแล้วด้วยเนาะแต่บางท่านก็เลือกเข้าไปเจรจาก็อาจจะยืดได้อีกนิดหน่อย
ครับ
แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาจัดการกับปัญหานี้ในระยะยาวต่อไปอีก
อืม ครับ ก็อย่างอย่างอาจารย์กฤษดาเนี่ยก็พูดถึงตัวเลขที่คาดการณ์นะว่าถ้าดูตามทางแล้วเนี่ยมันอาจจะมีคนที่มีปัญหา เอ็น พี แอล จากหนี้บัตรเครดิตเนี่ยถ้าคิดตัวเลขสัก
ค่ะ
เก้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้พวกบัตรเครดิตพวก personal loan ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
แกรวมหยาบๆนี่เกือบ สองล้านคน
อันนี้คือหยาบๆ สองล้านคน แต่ในความเป็นจริงมันน่าจะมากกว่านี้ด้วยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืม
แล้วจะทำยังไงลำพังไอ้คลินิกแก้หนี้ของทางแซมเขาเนี่ยที่เขาทำมาได้
ค่ะค่ะ
สามสี่ รุ่นแล้วเนี่ย มันก็รับได้จำกัดอ่ะมันไม่ได้เยอะมากอ่ะ
อืม อืม
จำนวนคนที่เข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้กับทางแซมเนี่ยก็ได้จำนวนหนึ่ง
ๆค่ะ
ทีนี้ที่เหลือมันก็ต้องไปพึ่งพาบรรดาสถาบันการเงินที่ก็ต้องไปปรับโครงสร้างหนี้เขาเองเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่นี้มันจะได้มากน้อยยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาฟังช่วงสุดท้ายของเซสชันนี้ที่เขาก็เขาก็
อืม ถามตอบเหรอคะเป็นภาคต่อจากเมื่อวานอะเนาะ
ถามตอบแล้วก็พูดคุยกันว่า เอ๊ะแล้วเราจะนโยบายภาครัฐเนี่ยจะช่วยเหลือยังไงแล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะทำยังไงรวมถึงก็ถือโอกาสแนะนำ
ค่ะค่ะ
โครงการเนี่ยแหละคลินิกแก้หนี้เนี่ยทำยังไงคือลำพังเป็นคลินิกไม่ได้ละ
ค่ะ
มีคนเสนอบอกเปิดเป็นโรงพยาบาลเลย
เป็นโรงพยาบาลศูนย์ใหญ่ๆไปเลย <laughs> เพราะถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามมันก็อาจจะช่วยไม่ได้
อืม
เยอะมากสักเท่าไหร่เพราะจำนวนคนเป็นหนี้อ่ะมันต้องเยอะมากกว่านี้อีกแน่ๆเลย
ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาปัญหาเวลาเนี้ย
อืม
ที่ที่ภาครัฐเอานโยบายภาครัฐนะ
ครับ
นโยบายภาครัฐเขาอย่างนี้เลยนะ กิจการและครัวเรือนมีความสามารถในการรองรับช็อคน้อยลงมากคำว่าช็อคตัวนี้
อืม
income shock income shock นะน้อยลงมากอันนี้เขาพูดถึงเฟสเขาพูดถึงระบาดรอบใหม่
ครับ ครับ อ่า
เขาพูดต่อว่ามาตรการช่วยเหลือในรอบนี้จึงมีความจำเป็นอ่ะมาตรการช่วยเหลือในรอบนี้ต้องใส่ นะครับก็ใส่อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยอย่างมีเหตุมีผลเขา
ครับ อืม
ครับ
และและควรมุ่งเน้นจุดเปราะบางให้ทั่วถึง
อืม
เราต้องมาตั้งคำถามเลยว่าช่วยทุกคนไม่ได้แล้ว แต่จุดเปราะบางอยู่ไหนครับจุดเปราะบางเราอยู่ที่ลูกจ้างรายวันนอกภาคเกษตร
ครับ
อืม อืมอืม
อาชีพอิสระนอกภาคเกษตร
อืม
ครับ
ผมตัวเลขพี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับว่า อาชีพอิสระนอกภาคเกษตรก็คืออย่างที่เราเห็น
อืม
อาชีพอิสระเนี่ยที่เป็นนายจ้างประมาณ เก้าแสน ฝั่งที่เป็นลูกจ้างประมาณล้านกว่า
ครับ
อืม
ถูกไหมครับอ่าโรงแรมและธุรกิจท่องเที่ยวพี่ดูที่เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มเปราะบางที่ชัดเจน
ครับ
เพราะ เราช่วยทุกคนไม่ได้
อืม
ตอนนี้มาตรการภาครัฐนะอ่าทีนี้กลับมาถึงแล้วจะทำไงฝั่งนายจ้าง พี่ต้องเติมสภาพคล่องให้นายจ้าง
อ่า
อ่าพอพี่จะเติมสภาพคล่องให้นายจ้างมันก็ต้องกลับไปที่สถาบันการเงินประกอบด้วยสถาบันภาครัฐสถาบันการภาคเอกชน
ครับ
ครับ
อืม
สถาบันการเงินภาครัฐพี่ใช้นโยบายขับเคลื่อนถูกไหมครับแต่จะให้เขากินโอให้เขากินความเสี่ยงขนาดไหนเขาก็มีมี
ครับ
balance sheet รับได้แค่นั้นน่ะ
อืม
นะ
อืม
สถาบันการเงินภาคเอกชนพี่บังคับเขาไม่ได้แต่พี่ต้องใช้แรงจูงใจ
อืม
ครับสร้างกลไกและแรงจูงใจปั๊มเข้าไปให้ได้
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อ่า แล้วแล้วแล้วหรืออย่าง soft loan เนี่ย ผมผมเช็คง่ายๆนะพี่ soft loan คือ คนที่ได้ soft loan ไปเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
ฮะ
ปลายปีนี้ปลายปีนี้มีการเอาเงินมาคืนไหมไม่ไม่ใช่เอาเงินคืน soft loan นะเอาหนี้อื่นมาคืนไหม
อ่า ฮะ
อ่าถ้าถ้าถ้าเอาหนี้อื่นมาคืนมันบอกอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยเอา soft loan ไปตอนนั้นไม่มีความจำเป็นอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็มาคุณมาปรับต้นทุนดีกว่าอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมครับ
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย ถ้าพี่จะเอาฝั่งนายจ้าง แต่ถ้าพี่จะต้องรักษาฝั่งนายจ้างพี่ก็ต้องทำแบบนี้ที่อเมริกาเขาทำ payment protection program ก็คล้ายๆแบบนี้ถูกไหม
ครับ
อืม
อ่า ผมก็เลยเสนอนะพี่วิธีแก้ในสเกลแบบนี้นะอ่ะผมเสนออย่างนี้ soft loan นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ปล่อยกู้ไปให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นนายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เกินนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะมีสูตรการชดเชยที่ไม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 ่ซับซ้อนตรงไปตรงมานะเสียเท่าไหร่เอาคืนเท่านั้น
อืม
นะเสียประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไป
อืม
เงินนี้ ธุรกิจ ไม่ต้องไปเอาไปจ่าย นะเอาไปจ่ายเป็นเงินทุนเวียนโดยมีเงื่อนไข กับสถาบันการเงินคนปล่อยกู้ว่า จะรักษาการจ้างงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้น soft loan จะกลายเป็นเงิน working cap working cap กลายไปเป็นราคาจ้าง
ฮะ ฮะ
ถูกไหมครับ
อืม
จ้างจะลดลงต้องก็ลดไปนะ
อืม
แล้วค่าจ้างก้อนนี้ ไปถึงมือตัวลูกตัวลูกจ้าง
ครับ
อืม
ตัวลูกจ้างในอีกบทหนึ่งเนี่ยเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงิน
อืม
อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะ
ก็ใช้ก็ใช้กลไกตอนนี้แหละกลไกอย่างจะเป็นแซมหรือแซมหนึ่งแซมสองก็แล้วแต่
อืม
อืม
เอาเอาหนี้ของลูกจ้างรายนั้นทั้งหมดนะครับปรับสร้างหนี้
ฮะ
จัดตารางชีวิตเขาใหม่เลยจัดระเบียบชีวิตเขา
อืม
เขารับมาเนี่ยสมมติเขารับมาเข้า ตัวเลขเข้าบัญชีเขาสองหมื่น
ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ครับ
อาจจะมีแซมหนึ่งแซมสองสปุกนิกหนึ่งอะไรก็ว่าไป มาจัดการเลย
ฮะ
นะครับมาจัดการเลยว่าสองหมื่นจัดสรรยังไง
อ่า
ถ้าคุณ
อ่า
อืม
อ่า ก็หักหน้าซองไง
อืม
อืม
แล้วเหลือให้เขา
อืม
อ่าเหลือให้เขาคือ residual income residual income คืออะไรคือคุณคุณต้องใช้ตรงนี้ในกทม residual income ก็คือเงินเหลือเอาไปใช้ดำรงชีวิต เก้าพัน บาทสำหรับคนในกทม
อืม
อ่า
ให้เหลือ เจ็ดพัน บาทสำหรับคนต่างจังหวัด
อืม
อืม
แล้วพี่เอาส่วนที่เหลือทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น สองหมื่นหนึ่ง หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ไม่รู้เอาก้อนนั้นน่ะไปจัดสรรคืนให้เจ้าหนี้
ครับ
มันจะยาวกี่ปีช่างมันน่ะเอาไปคืนเจ้าหนี้
อ๋อ อ่า
ถูกไหมครับ
อ่า
ไปจัดชีวิตนี่ก็เหมือนอย่างที่แซมกำลังทำกับลูกหนี้ เอ็น พี แอล นี่แหละใช่ไหม
ครับครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ย้อนกลับไปเนี่ย ลูกหนี้จะไม่เป็นหนี้เสีย
อืม
หรือจะ ที่เข้าโครงการ เข้าโครงการ Financial Literacy ความรู้เรื่องทางการเงินแบบภาคสมจริงเลยล่ะงานนี้
อ่า
อืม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 
ไม่ต้องสอนละมันจริงและชีวิตจริงใช่ไหมครับไม่เดมเอาจริง
อืม อืม
ไม่งั้นพี่ คนมานั่งประชุมแล้ว อี ไอ แอ แล้วก็สอนไปกับไม่รู้เรื่องเอาตอนนี้แหละว่าเท่านี้ถูกไหม
ภาคภาคปฏิบัติอ่าอ่า
เออ
ภาคปฏิบัติแล้วเงินเนี่ยมันไหลมาไหลมาที่ไหนไหลมาที่แบงค์ครับ
ครับครับ
อืมอืม
ถูกไหมครับไหลมาที่แบงค์
อืม
ทีนี้ธุรกิจถ้ามันเสียหายพี่ก็ต้องมีค้ำประกันสินเชื่อของธุรกิจถูกไหมครับ
อืม
soft loan ตัวนี้
เออ
แล้ว soft loan ตัวนี้เนี่ย พี่อายุให้มันยาวสมมุติว่าพี่อายุเจ็ดปี
ครับ
อืม
สองปีแรกจ่าย
ครับ
ออกจ่ายแต่ดอกสองปีแรกจ่ายดอกต้นจะไม่ต้องจ่ายไป
เออ
อืม
จ่ายห้าไปจ่ายหลังถูกไหมครับนะครับแล้วกำหนดเลยว่า หนี้ก้อนอื่นเนี่ยถ้าจะจ่าย ก็เอาหนี้ต้องจ่าย soft loan ตาราง soft loan ชัดเจน
อืม
ถ้าจ่ายหนี้ก็ไม่ได้ต้องจ่าย soft loan ก่อนในอนาคตเอาเขียนเงื่อนไขไปสิ
อืมอืม
อ่าครับ
ครับ
ให้มันมีบุริมสิทธิ์
ครับ
อ่าแล้วฝั่งฝั่งธุรกิจอ่ะ ตอนที่เขาจ่ายค่าจ้างที่รักษาค่าจ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอ่ะ ค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะ หักภาษีได้สองเท่า
เอ๊ะเป็นไอเดียที่ดีนะแล้วแล้วในทางปฏิบัติมันจะเป็นจริง
ที่ไปไม่ได้ก็
ในทางปฏิบัติมันเป็นจริงได้ไหมอ่ะ
ได้กับเงิน ว่ากันแต่มันเป็น ทุลักทุเลเนี่ยแบบซื้อเวลากันไปเลยครับ
อืม
อืม
ซื้อเวลากันไป
ครับ
แต่มันมาตายตรงไหน มันมาตายตรงที่ว่าการวิเคราะห์สินเชื่อการจะให้สินเชื่อกับธุรกิจต้องรู้ที่มาแหล่งของรายได้ต้องมีสมมุติฐานของรายได้วันนี้พี่มีสมมุติฐานไหมว่าโควิดมันจะจบเมื่อไหร่
อ๋อ
อืม
โควิดไม่จบบินมันบินไม่ได้คนมันเดินทางไม่ได้เมื่อมันเดินทางไม่ได้มันก็สร้างรายได้ไม่ได้
เออ เออ
อืม
ครับ
เออแล้วไปออกกฎมันทำไมอ่ะ
อืม
เวลานี้โควิดโควิดมาทำให้เกิด
อืม
new normal และไอ้กฎกติกาเรามันก็เป็น old normal อยู่นั่นน่ะ
ครับ
อืม อืม
อันนี้ใครต้องแก้รัฐบาลหรือว่าแบงก์ชาติฮะ
กฎกติกานี่คือ การ
<laughs> ขอขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนะครับ
อ่าอ่าครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญอาจารย์กฤษดาเลยครับ
ผม คุณสุรพลได้เสนอประเด็นเชิงนโยบาย ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็คือถ้ามันไม่เกิดวิกฤตเนี่ย
อืม
บทบาทของพวก เอ เอ็ม ซี อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนของแซมที่เป็น เอ เอ็ม ซี ของภาครัฐเนี่ย
อ่าครับ
ครับครับ
เราเราก็เขาเรียกว่าเวลามันมีหนี้เสียออกจากระบบเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะฝั่งธุรกิจหรือของบุคคลก็ตาม
ครับ
อืม
ช่วยแอบสอบใช่ไหมครับไปช่วยปรับโครงสร้างหนี้
ฮะ ฮะ
แล้วบางบางบางกลุ่มก็สามารถที่จะกลับเข้าไปเป็นปกติได้
อืม
อืม
บางเราไม่เอามาจัดการเนี่ยไม่ได้นะครับทีนี้อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยที่เราห่วงกันเรื่องจะเจอสึนามิหนี้เนี่ย
อืม
นะที่มันจะช็อกครั้งใหญ่เลยอ่ะถ้าไม่ทำอะไรคือตอนนี้ผมคิดว่าเราอาจจะสารวนอยู่กับการ เยียวยาซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะหน้าแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องเริ่มเริ่มคือคือผมคิดว่าประเทศต่างๆก็เจอไม่แพ้แบบเราเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
ใช
ใช่
นะ
่
ตั้งแต่สถานะหนี้ของแต่ละประเทศแต่ว่าผมคิดว่าบทเรียนปี สี่สิบ ที่เรารอดกันมาได้เราก็ไม่ควรจะไปพลาดพลั้งอะไรนะปล่อยให้ให้มันเกินเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแซมสองแซมสามหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เนี่ยผมคิดว่าวิธีเราต้องช่วยกันระดมสมองคล้ายๆที่คุณโสพลเสนอเนี่ยว่า
อืม อืม
ครับ
การมันมีทั้งช่วงที่ตอนนี้เผลอๆวิธีที่ซอฟท์โลนที่คุณโสพลแนะนำเนี่ยมันอาจจะแมทช์ไปกับการช่วยทำให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้
ใช่
เออเออ
นะเ
ฮะ
เออ
ช่น
ฮะ
ขาหนึ่งเนี่ยทางผู้ประกอบการก็มีเงินที่จะไป ทำธุรกิจต่อ
ครับ
อืม
แล้วนั้นก็คือเงินสำหรับการจ้างงาน
ครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ธุรกิจต้องใช้ต้องใช้แรงงานใช่ไหมครับ
อืม
ขณะเดียวกันแรงงานก็บาดเจ็บกับการที่เป็นหนี้นะฮะแต่ถ้าเขาไม่มีงานทำอ่ะเขาก็ไม่มีทางที่จะจ่ายหนี้ได้
อืม ใช่
นะครับเนี่ยผมคิดว่าจริงๆอันนี้ก็ขอบคุณคุณโสพลที่เสนอไอเดียนี้นะครับเผื่อเอาไปหารือกันต่อได้
ฮะ
เออ
อืม
อ่าบาง
เออเออ
โก้ก็อาจจะลองจัด เวทีสำหรับทาง policy maker เนี่ย
เออ
อืม
นะครับที่
ครับ
สำหรับพวกนี้ก็ได้ครับ
เออ
ขอบคุณ
คือคือมุมมุมนั้นเนี่ยน่าสนใจแล้วก็คงสำคัญมากแต่ภาครัฐอาจจะต้องไปไปหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการกันต่อแต่เวทีนี้อยากจะโฟกัสไปที่ บุคคลที่ที่กำลังมีหนี้อยู่ถามอาจารย์กฤษดาเพิ่มเติมเลยครับว่าถ้าอยากจะให้ให้ทางแซมช่วยเหลือเนี่ยเราช่วยเขาได้ยังไงบ้างเรามีคุณสมบัติอะไรจำเป็นบ้างครับ
อืม
คือคือผมคิดว่าตอนนี้นะครับคือยังไงตรงคลินิกแก้หนี้เราช่วยเต็มที่
อืม
ยิ่งถ้าเกิดรัฐปรับไอ้คัดเดทเนี่ยผมคิดว่าทะลักมาแน่ๆนะผมก็
อืม
ไอทีมงานอยู่เสมอนะครับแล้วทีมเครดิตบูโรของคุณสุพลก็คงต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าคนต้องมาตรวจสอบไอ้ตัวเครดิตบูโรซึ่งมันมีเป็นเงื่อนไขนะของการให้บริการเนี่ย
ใช่
อืม
ผมบอกงี้ครับผมว่าเราเราแบ่งนี้ก่อนดีกว่าคือถ้าคนที่เป็นหนี้จนถึง เอ็น พี แอล อ่ะนะฮะผมบอกเลยว่า คุณควรคุณควรมามาคุยกับคลินิกแก้หนี้นะครับอย่าปล่อยไปเฉยๆนะครับเพราะมัน
อืม
จริงๆมันเป็นกระบวนการทางกฎหมายด้วยเดี๋ยวมันมันอยู่เฉยๆไม่ได้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่
ครับ
ผมบอกงี้เลยครับจริงๆข้อดีเนี่ยของการที่มาคลินิกแก้หนี้เนี่ย
ฮะ
ก็คือว่า เอ่อโดยเฉพาะผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็น เอ็น พี แอล แล้วสามธนาคารเลยสามใบนะครับ
ครับ
อืมอืม
ครับ
จริงๆ ทาง คลินิกแก้หนี้ของแซมเนี่ยก็จะช่วยเขาเรียกว่าบอกเราให้เห็นภาพนะฮะ
ครับ
ฮะ
ว่าคุณเป็นหนี้ยังไงอยู่เราจะเห็นยอดเงินรวม
อืม
ดีกว่าคุณต้องไปเคลียร์กับทีละธนาคารจริงคุณจะเดินไปที่แต่ละธนาคารแล้วคุณก็ไปคุยกับเขาปรับโครงสร้างหนี้ก็ได้
อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าคุณก็มากับที่เราก็ได้นะครับที่เราก็จะเขาเรียกว่ารวมหนี้ทุกที่
ฮะ อืม
ผ่อนจ่ายทีเดียว
อืม
ครับ
นะครับข้อดีอีกก็คือว่าถ้าคุณมาเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าดูคุยกับคุณเรื่อง cash flow อะไรของคุณเนี่ยนะฮะแล้วยืดออกไปเนี่ยนานสูงสุดได้ถึงสิบปีในการผ่อนนะครับ
อืม
สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยที่เราได้จากโครงการนี้ที่ทางแบงก์ชาติและธนาคารต่างๆกรุณาเนี่ยก็คือว่าจะคิด ไม่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลองนึกถึงคน
อืม
ทั่วไปอ่ะที่เราเจอหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรต่างๆดอกเบี้ย
ครับ
ตั้งแต่สิบหกมั้งถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฮะฮะ
ใช่ใช่ใช่
หรือถึง อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันยิ่งพอกพูนกันเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เชิญชวนนะครับวิธีสมัครก็ไม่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 ยุ่งยากนะครับไปที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม เลยนะครับนะ
เออ
อืม
ฮะโหลด
เออ
ดูเงื่อนไขดูใบสมัครอะไรค่าบริการไม่มีนะครับทางแซมไม่ได้ค่าบริการ
ครับ ครับ
ใดๆสิ้นนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ผมก็คิดว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ยมักจะมากับความทุกข์นะฮะจริงๆผมบอกกันเลยว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยทีมงานไม่ใช่ว่าปุ๊บห้านาทีจบอธิบายนะครับเขาจะมาด้วยความทุกข์ก่อนเสมอ
ครับ
นะครับ
ต้องเล่า story ก่อน
คนบอก เนี่ยเขาก็จะมาผมผมคิดว่าจริงๆอันนี้เป็นเป็นการเยียวยาทางจิตใจทางสังคมด้วยมันไม่ใช่เยียวยาการเงินอย่างเดียวนะฮะ
อ่า ครับ
อืมอืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าแช่เย็นหนี้ยังไม่หมดซึ่งมาตรการไปตอนนี้เขากำหนดไปถึงเดือนมิถุนาปีหกสี่
อืม
ครับ
อ่าอ่า
ให้กำลังใจอย่างนี้เลยคือคือตอนนี้ทุกคนนะครับอยู่บนระบบ cash flow นี่แหละรายรับลบรายจ่ายให้ผ่อนไม่ไหวแล้ว
อืม
นะแล้วก็ยังย้ำอีกทีว่าอย่าปล่อยชีวิตให้มันเขาเรียกว่าติดลบอ่ะ นะติดลบคนที่มีเงินออมมีทรัพย์สินอื่นก็ไปดึงทรัพย์สินนั้นมาถูกไหมฮะมันมันเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดห้ามไม่ติดลบบางคนก็ไปก่อหนี้เพิ่มอีกถูกไหมมันต้องมาชดเชยการติดลบอ่ะ
ฮะ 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 อืม
นะฮะผมคิดว่า ให้อยู่บนความเป็นจริงเลยคือต้องไปคุยกับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของเรานะฮะ
อืม อืม
วิธีการได้หลายอย่างเลยครับอย่างเช่นเขาอาจจะ เขาเรียกว่ายืดหนี้ใช่ไหมครับอย่างช่วงแช่เย็นเรายังไม่ต้องอะไรก็ได้ใช่ไหม
ฮะ ครับ
แต่พอบอกว่าเอออะไรลดค่างวดได้ไหมขยายระยะเวลาชำระหนี้ได้ไหม
อืม
เอ่อหนี้จากระยะอ่ายาวระยะสั้นเป็นระยะยาวได้ไหมมันจะได้เงื่อนไขมันก็ได้อ่า flexible ขึ้น
อืม
นะมีช่วงผ่อนเงินต้นได้ไหมธนาคารเนี่ยผมว่าเขายินดีนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่อยู่บนเขาเรียกว่าไม่ต้องเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอันนี้ก็บอกว่าอย่าทุกข์จนเขาเรียกว่าหาทางออกไม่ได้
ครับ
อืม
นะฮะ
อืมอืม
อืมอืม
อันนี้
อืม
อืม
เตรียมตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราเราคิดว่าต้องมาช่วยกันคือคือผมคิดว่ากลไกในระบบเศรษฐกิจเนี่ยพอเศรษฐกิจฟื้นตัวกลับมาผมก็ถึงบอกว่าบทเรียนครั้งนี้ถ้าเรากลับไปทำงานมีงานใหม่มีงานที่มั่นคงเราก็อย่าต้องปรับ ดี เอ็น เอ คนไทยคราวนี้นะครับอย่างสำคัญ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าวิธีการที่จะช่วยเร่งก็อย่างที่คุณสุพลบอกอะภาคที่กำหนดนโยบายก็ต้องช่วยกันหาวิธีใหม่ๆนะฮะที่
อืมอืม
อันนี้ผมคิดว่า challenge นะเพราะว่าเออมันก็ต้องเหมือนกันนะว่าประเทศอื่นอาอาจจะเขาเรียกว่าคิดแบบหนึ่งประเทศไทยอาจจะมีมิติใหม่ที่จะเป็นตัวอย่างเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าใช่ว่าแก้แค่หนี้ครัวเรือนนี้แก้ไปจนถึงเรื่องความรู้ทางการเงินหรือนิสัยทางการเงินของคนไทย
อืม
ครับ
นะ
อืมอืม
ครับ
ถ้าครัวเรือนระดับครัวเรือนไม่มีความมั่นคงเนี่ยประเทศไม่มีทางมั่นคงได้นะครับ
อืมอืม
อืมอืม
เอ้คุณสุรพลอย่างอย่างตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยโอเคถ้าเป็น เอ็น พี แอล ปุ๊บก็มาพึ่งคลินิกแก้หนี้ได้ซึ่งจะไหลทะลักมาทีหลังหรือเปล่าในในช่วงต่อไปเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ไอ้ประเด็นที่คุณสุรพลเสนอคือคนที่มันปริ่มน้ำอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็แนวคิดเรื่องว่าเอ๊ะทำไงจะให้เขาปรับให้โอกาสเขาปรับโครงสร้างหนี้ก่อนที่จะเป็น เอ็น พี แอล เนี่ยนะโดยลักษณะที่โอเคมาใช้ concept คล้ายๆคลินิกแก้หนี้คือเอามารวมหนี้ซะแล้วเป็นผ่อนระยะยาวอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันจะมีทางทำไอ้ตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้ไหมคือตอนนี้เวลาไปคุยกับแบงค์เนี่ยนะเอาง่ายๆว่าสมมติไปเจรจากับแบงค์เนี่ยแบงค์ส่วนใหญ่พอทำเป็นผ่อนระยะยาวมากขึ้นเนี่ยแต่อัตราดอกเบี้ยมันยังแพงอยู่นะมันผมเข้าใจว่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ซึ่งมันก็ยังแพงอยู่นะมีทางที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือคลังจะมาช่วยแอบสอบไอ้ดอกเบี้ยให้มันลดลงได้อีกไหม
เออผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ในมาตรการครั้งนี้ที่ออกเพิ่งออกมาเมื่อวันที่สิบสองมกราเนี่ย
อืม
ถ้าเราไส้ในของมันเนี่ย อันนี้ลงมาถึงระดับที่เราเรียกว่า product program นะ
อืม
ครับ
เขากำหนดว่า product program ขั้นต่ำของแต่ละอันที่จะต้องแก้นะ
ฮะ
ถ้าเป็นเช่าซื้อเนี่ยเขาบอกเลยนะเช่าซื้อเนี่ยค่างวดต้องลดลงไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วก็ยืดออกไป
ครับ
จะยืดเท่าไหร่ยืดไป ถ้าเป็นบัตรเครดิต นะครับคุณใช้ร้อยจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วที่จ่ายเนี่ยไม่เข้าต้นคือที่จ่ายแล้วมันไม่เข้าต้นแล้วคุณแบกดอกเบี้ยไม่ไหวเพราะดอกเบี้ยมัน
อืม
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เออ
ให้คุณมาผ่อนเป็นสี่สิบแปดงวด นะครับแล้วดอกเบี้ยเหลือสิบสองอันนี้คือภาคบังคับนะครับ
เออ ครับ
อืม
อ่า ไอ้ไอ้ครั้งเนี้ยที่ออกแบบนโยบายเนี่ยคือไม่ได้สั่งเฉยๆแต่ออกมาเป็น Product Program ขั้นต่ำรองรับแต่ละอัน
อ๋ออืมอืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วบอกอีกอันหนึ่งซึ่งต้องใช้ประโยชน์คนที่เป็นหนี้ นะครับ เราคุยกับเจ้าหนี้ไม่รู้เรื่อง
อืม
นะ แล้วเรามามามาโวยวายหรือมาบอกหรือมามาบี้กับทางเครดิตบูโรมันไม่เกิดประโยชน์พี่
อืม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 
อืม
อ่ะ แบบผมอ่ะผมมีเรื่องกับพี่โก้
ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
อ่าแล้ว
ไปโวยไปโวยกับอีกคนนึง
<laughs>
อืม ใช่ไหมพอไป
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
แล้วมันจะ ได้ คนก็แปลกนะก็คือก็วนไปเขาบอกแล้วไงบอกว่าหัวหน้าของหัวหน้าของคนที่มาคุยเป็นเจ้าเจ้าหนี้คุณเนี่ยนะเบอร์โทรศัพท์สิบสอง สิบสามไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับระบบ ห้าจี
ทำเนียบรัฐบาลสคบเพราะฉะนั้นต้องใช้กลไกนี้ให้ พี่พี่ก็ได้ยินเนาะ
อ่าได้ยินได้
ได้ยิน
โอเค
ติดติดขัดขัดบ้างครับ
ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าประเด็นของผมก็คือว่า วันนี้คนที่จะแก้หนี้เนี่ยต้องต้องต้อง ต้องสำรวจรายได้จ่ายเนี่ยสุดๆแล้วนะ
เออ
ฮะ
สุดๆของสุดๆอยู่ตรงไหน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันมันก็จะเอาถ้ารายได้เติมอีกหน่อยได้ไหมตรงไหน
เออ
ใช่ไหมครับจะทำงานพิเศษไป
เออ
อืม
พี่โก้คนที่ทำงานเนี่ยทุกคนที่เป็นมนุษย์ทำงานอยู่ในออฟฟิศรู้อยู่แล้ววันนะครับ
เออ
จ็อบที่สองคือความมั่นคง
ครับ
อืม
ต้องหาจ็อบที่สอง
ครับครับ
อืม
แล้วราย ทีนี้ฝั่งของสถาบันการเงินเนี่ย เขาจะแบ่งลูกค้าเป็นสีเขียวคือได้รับผลกระทบ แต่ว่ารายได้ลดลงไม่มาก
อืม
ถ้าคุณเป็นสีเหลือง
อืม
คุณได้รับผลกระทบเยอะ
อืม
ครับ
แต่ หนี้คุณอาจจะยังน้อย น้ำ
ฮะ
เออ
รายได้คุณลดลงมาทำให้มันเกิดการปริ่มน้ำ
อืม
ครับครับ
ถ้าคุณเป็นเหลืองส้มคุณได้รับผลกระทบสูง รายหนี้คุณสูง นะครับตัวที่คุณจ่ายหนี้สูงกว่าที่คือสูงกว่า debt service อันนี้คือทุบหนี้มันแทนลากมันให้ยาว
อืม
ยืดมันให้ยาว
อืม อืม
นะ ส่วนคนที่เป็นสีแดงคือไม่มีรายได้หรือธุรกิจสลบ
อืม
ใช่ไหม อันนั้นอีกแบบหนึ่งส่วนคนที่เป็นสีเทาหรือสีดำคือ เอ็น พี แอล มันต้องไปคลินิกแก้หนี้
อืม
อืมอืม
ไหน นะครับแล้วที่ดูเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วเราก็ ไปหากลไกถ้าคุยกับเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้เขางอแงฟ้อง ฟ้องหัวหน้าเจ้าหนี้
อืม
ฟ้องเจ้านายเจ้าหนี้
อืม
นี่คือกลยุทธ์ที่คนเป็นหนี้วันนี้ต้องทำเพราะว่ามันติ๊กตอกติ๊กตอกวันวันยังมีเวลา ผมพูดตรงๆนะครับอาจจะไม่ไม่อาจจะไม่สบายถ้ายังมีเวลาเล่นไลน์เล่น
ฮะ
TikTok นะครับยังบ่นได้ในไลน์กับเพื่อน
อ่า
เอาเวลาตรงนั้นไปทำเรื่องที่มันมีสาระกับชีวิตเอาชีวิตให้รอด
อืม
เออ
วันนี้เราอยู่ในทะเล นึกออกไหมครับ
ครับ
เราต้องหาขอนไม้เกาะ
อืมอืม
แต่ถ้าพี่อยู่ในทะเลแล้วพี่ก็ยังหาขอนไม้เกาะไม่ได้กำลังว่ายไปว่ายมาแล้วพี่ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นไลน์ติ๊กตอกติ๊กตอก มันเกิดประโยชน์อะไรไหม
อืม
เออครับ
ไปสำรวจนะพี่ ชั่วโมงในการใช้ใช้เรื่องเรื่องเรื่องไร้สาระบนสื่อบนบนสังคมออนไลน์บ้านเรายังสูงอยู่นะ
ครับ
อืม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 
แล้วเรื่องสุดท้ายคือที่ผมต้องพูดนะพูดเลยนะ คือต้องหยุดขายเผือกเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา หยุดหยุดใช้เวลาในการไปศึกษาเรื่องเพื่อจะไปเผือกไอ้เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา
อืม
อืม
เรามีปัญหามากพอแล้วต้องแก้ปัญหาเราก่อน
อ่ามัวแต่ไปลุงพงน้องชมพู่อะไรอยู่เนี่ยนะอ่าอ่า
ไอ้แค่แค่วนอยู่นะแล้วเวลามันเสียไปแล้วก็หมดแล้ว
เออ
แป๊บแป๊บหมดแล้วแป๊บหมดเพราะฉะนั้นณเวลา
ครับ
สติตรงนี้ตั้งให้ดีก้าวข้ามความกลัว
อืม อืม
ศึกษาโปรแกรมที่เขาให้มา
อืม
ครับ
เราอยู่ตรงไหน คิดว่าเขามองเรานี่เป็นสีอะไร
อืม
อืม
แล้วช่องทางในแต่ละอันเนี่ยทางหนีทีไล่คืออะไร
ครับ
คนไทยเนี่ยโดยประวัติที่ผ่านมา การ ดี เอ็น เอ ที่เด่นของเราคือการเอาตัวรอด
อืม
survival
อืมอืม
อืม
และจะได้อยู่ต่อ แล้วอยู่ต่อเสร็จจะอยู่ให้ยาวได้อย่างไรก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าปรับ ดี เอ็น เอ ตัวเองซะ
อืมอืมอืม
อืม อาจารย์กฤษดามี ในช่วงท้ายจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อ่ะ
ผมผมต่อจากคุณสุพลเมื่อกี้ผมคิดว่าอ่าวิธีวิธีแรกที่เราบอกว่าเออแล้วเราจะยังไงอ่ะเราเราปริ่มน้ำหรือเราติดลบอ่าผมว่าเครื่องมืออันง่ายๆนะครับอย่างเช่นการจดบัญชีรับจ่ายบัญชีครัวเรือนเนี่ยนะครับหรือแม้ที่ตลาดหลักทรัพย์เราก็มีพวกอ่าสอนในการทำกรอกพวกงบดุลส่วนตัวหรืองบรายรับรายจ่ายเนี่ยอันเนี้ยถ้าเราไม่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับเอ่อมันจะไม่เห็นภาพเลยว่าเราเราเราติดลบไปแค่ไหนนะฮะ
อืม
หลายครั้งที่เราไปทำโครงการนี้กับพวกบลูคอลล่าในโรงงานเนี่ย ทุกครั้งพอให้ทำเครื่องมือเนี่ยเขาจะร้องอ๋อทันทีเลยว่าเห็นรู้ว่าเอออะไรที่มันมันหนักหนานะครับบางทีเรานึกในใจอ่ะเรื่องมันก็ไม่ได้มีกี่เรื่องอ่ะนี่เนอร์เราก็พอรู้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่
ฮะ
ครับ
เห็นภาพรวมของชีวิตน่ะ
ครับ
อืม
ขณะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อการที่อยากให้คนไทยมีความมั่นคงทางการเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าปลดหนี้ลดหนี้ได้นะครับคือในชีวิตคนของคนเนี่ยมักเรามักจะมีเป้าหมายในชีวิตหลายๆอย่างนะครับระหว่างเดินทางในชีวิตเช่น
ฮะ ฮะ
บางคนก็ต้องส่งลูกเรียนบางคนต้องผ่อนบ้านให้หมด
อืม
บางคนพูดถึงเรื่องเกษียณในชีวิตนะมันมีเป้าหมายมากเพราะฉะนั้นทำไมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราต้องมีเงินออมเนี่ยเพราะเงินออมเนี่ยมันจะเอาไปตอบโจทย์เป้าหมายในระยะยาวๆหลายๆ
ครับ
อืมอืม
อย่าง
ครับ
ตอนนี้ผมอยากให้คนไทยเนี่ย ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นวิกฤตเราพูดเรื่องเฉพาะหน้าก็คือเรื่องหนี้
ฮะ
นะครับเรื่องเรื่องหนี้ก็จะต้องไปผ่อนกันไปอีกนาน
อืม
นะเพราะฉะนั้นยังอยากจะเชียร์ว่าไหนไหนไหนเนี่ยชีวิตเหมือนสลบไปจะฟื้นมาเนี่ยนะครับไม่ใช่แก้ส่วนนี้อย่างเดียวแก้ในส่วนอื่นด้วยนะครับ
ฮะ อืมอืมอืม
อืม
ก็ก็เชิญชวนให้ผมคิดว่าทั้งเครดิตบูโรทั้ง ทางแซมทางคลินิกแก้หนี้ทางตลาดหลักทรัพย์หรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องรวมพลังกันในการที่จะเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่
ครับ
consult เป็นเป็นเป็นมองเป็นคนๆนะครับว่าเป็นลูกหนี้รายตัว
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ต้องมองทั้งภาพรวมให้กับประเทศว่าเราควรจะมีนโยบายอะไรที่ชาญฉลาดที่จะทั้งแก้ปัญหาทั้งฟื้นออกมาให้ได้ใน
อืม
อืม
ครั้งนี้
อืมอืม
อืมอืม
อ่ะผมผมผมถามคำถามนิดนึงอาจารย์มีคำถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับคุณกุ๊กไก่ถามว่าถ้ายังมีหนี้อยู่เนี่ยควรเคลียร์หนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยออมหรือว่าทำไปพร้อมๆกันเลย
ผมคิดว่าทำไปพร้อมกันนะครับคืออย่างเช่นที่บอกว่าถ้าเราจัดสรรได้อย่างเช่นรายได้เราเนี่ย
ฮะ
เหมือนเมื่อกี้ที่โสพลแนะนำอันนี้ผมว่าเป็นวิธีที่ดีเลยลองนึกถึงภาพว่า
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเราต้องใช้จ่ายเอ้ยเราต้องคืนหนี้ใช่ไหมสมมุติอย่างเงี้ย
อืมอืม
ห้าสิบเราต้องใช้จ่ายแล้วยังเหลืออีกยี่สิบห้านะครับที่เป็นเงินออม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดสรรเพียงแต่ว่าบางคนกลยุทธ์อาจจะต่างกันบางคนบอกว่ารีบโปะหนี้ใช่ไหมครับโปะหนี้เงินออมช่วงแรกอาจจะน้อยหน่อยแต่
ฮะ
ครับ
ผมคิดว่ายังไงก็ตามให้มันมีไปทั้งคู่นะครับ
อืม
สั้นนิดเดียวครับท่านท่านรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศพูดไว้ดีนะครับท่านบอกว่าในชีวิตเนี่ยมันไม่มีวันฝนตกตลอดชีวิตหรอก
ครับ
อืม
วันตกเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันฝนหยุด
อืม
โควิดมันก็ต้องไป
อืม
อืม
ใช่ไหมครับมันก็เหมือนชีวิตเราอะเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องไป
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
นี่ไม่ใช่บาปแต่นี่คือการบริหารจัดการพี่โก้
อืม
ครับ
เพียงแต่วันนี้มันบริหารจัดการมันต้องใช้ความตั้งใจอดทน
อืม
ครับ
อดกลั้นสารพัดอย่างครับผม
อืมครับ
ครับ
อืม
ครับอ่ะวันนี้เราสองคนต้องขอบคุณวิทยากรสองท่านนะฮะอาจารย์กฤษดาเสกตระกูลแล้วก็คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะฮะมาให้ความรู้กับเรานะฮะ
นะครับ ครับผมอ่ะขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
เมื่อราชา